สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะครับ วันนี้ผมเนี่ยถูกชวนจากน้องเตอร์จาก Auto Station นะครับเขาชวนให้ผมเนี่ย <laughs> มาขับรถคือปากมันบอกว่า ชวนมาเที่ยว สรุปสุดท้ายคือมาขับรถนะครับ แต่ว่าโชคดีว่ารถที่มาขับเนี่ยผมยังไม่ลองขับคือ Nissan Serena ตัวที่เป็น S Hybrid นะครับ เรื่องช่วงลงช่วงล่างพี่ไม่ติดอะไรว่ะ ของที่ให้อ่ะโอเคไม่เท่ากับตัว C ยี่สิบแปด หรอก แต่ว่าราคาก็ห่างกันหลักๆอ่ะคือ สองแสน เนาะ ในราคาไม่เกินล้านห้าแสนบาทเนี่ยคุณได้ MPV ประตูสไลด์ไฟฟ้านะ คุณลองไปมองสิว่า size body แบบนี้ครับ ในตลาด บ้านเราที่เป็น MPV ประตูสไลด์ ในราคาล้านห้าคุณซื้ออะไรได้บ้าง ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ ก็มีแค่เกรดเดียวนะครับที่เป็นตัว S Hybrid เนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการขยับเพิ่มขึ้นไปนะครับ ไปเล่นตัว e-power เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สองแสน บาท แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น line-up ของ Serena ละกันนะครับ ก็คือมันขายพร้อมกันไง ทีนี้เดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ขับมาด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่า เอ๊ะ แล้วกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะครับที่นิสสันเนี่ย จะสามารถนำ Serena เนี่ยไปตอบโจทย์นะครับในตัวถังที่เป็นตัวถังของ C ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้พอได้ขับได้ลองใช้งานก็เออเว้ยพอมากันหลายคนด้วยได้เห็นแล้วว่าอรรถประโยชน์ความอเนกประสงค์ตัวรถเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับกลุ่มคนแบบไหนที่จะได้ใช้ตัว Serena S Hybrid C ยี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้ได้พูดคุยกันเลยนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสอง line-up แล้วกันนะครับก็คือปกติเนี่ยรถบ้านเรานะครับโมเดลเดียวกันเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นย่อย ถูกต้องไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สองรุ่นอะไรแบบนี้นะครับผมมองว่าณวันนี้พอตัว C ยี่สิบเจ็ด กับ C ยี่สิบแปด มันขายพร้อมกันเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกับว่ามันมีตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปแล้วกันก็แตกต่างกันในเรื่องของหน้าตาตัวรถก็จะเทียบเคียงเป็นเรื่องของการตกแต่งก็ได้ภายในบริเวณแดชบอร์ดตำแหน่งพวงมาลัยต่างๆที่มีความแตกต่างแล้วก็ในเรื่องของราคาตัวนี้นำเข้าอินโดนะครับแต่ว่าตัว C ยี่สิบแปด เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าฟังก์ชันการนั่งเบาะที่นั่งนะครับตำแหน่ง ยู เอส บี ต่างๆเนี่ยคือตัวรถเนี่ยมีตำแหน่งต่างๆให้ได้ใช้งานเนี่ยมีความใกล้เคียงกันอาจจะต่างกันในเรื่องหน้าตาภายนอกนะครับแล้วก็บริเวณฝาปิดท้ายนะครับที่จะมีช่องเปิดนะครับคือมีทั้งสองรุ่น แต่ว่าตัวเนี้ยก็อาจจะมีความกว้างที่น้อยกว่ากันเล็กน้อย แต่ว่าเบื้องต้นตัวนี้ผมขับมาบอกได้เลยว่าเข้าใจแล้วว่าใครที่จะซื้อ ซี ยี่สิบเจ็ด เราไม่ต้องไปมองในเรื่องของว่าคำว่า S Hybrid มันเป็น Mild Hybrid นะครับ Mild Hybrid เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของการช่วยลดมลพิษ นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริง แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัว Mild Hybrid เนี่ยก็คือว่าหลักๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ไอ ซี อี ปกตินะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดประมาณ สองร้อย นิวตันนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ก็อัตราการต่อเนื่องของการปรับเกียร์นะครับ หรือว่าอัตราเร่งค่อนข้างที่จะ smooth เนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความประหยัด อัตราความประหยัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรจาก Eco Sticker แต่ว่าใช้งานจริงๆครับ สิบสี่จุดสอง สิบสี่จุดสาม จากการใช้งานแบบขับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ เดินทางไกลยาวๆทำได้ ในเมืองอาจจะได้เห็นตัวเลขประมาณสัก สิบสอง สิบสาม แล้วก็เป็นรถที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ใช้งานในเมืองคล่องตัว เป็น MPV ที่ขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินเหตุ วันนี้เนี่ยถ้าเรามองกันว่า MPV ในตลาดบ้านเรานะครับ เราจะเห็นกลุ่มที่เป็น บี อี วี MPV size body มันใหญ่ บางทีบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออได้ option ได้ความหรูหรา ได้ความทันสมัย อาจจะมองความคุ้มค่าตรงนั้นนะครับ แต่สำหรับเจ้า ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับในราคาไม่เกินล้านห้าแสนบาทเนี่ยคุณได้ MPV ประตูสไลด์ไฟฟ้านะ ฉะนั้นประตูสไลด์ไฟฟ้าในราคานี้เนี่ยผมว่ามันเป็นราคาที่มันเอื้อมถึงไม่ยาก คือไซส์กระทัดรัด บางคนเนี่ยอยากได้ประตูสไลด์ แต่ไม่ได้อยากได้คันที่มันใหญ่จนเกินเหตุ ฉะนั้น ซี ยี่สิบเจ็ด ในราคาล้านห้าเนี่ยมันตอบโจทย์ คุณลองไปมองสิว่า size body แบบนี้ครับ ในตลาดบ้านเราที่เป็น MPV ประตูสไลด์ ในราคาล้านห้าคุณซื้ออะไรได้บ้าง เห็นไหม นึกไม่ออกเลยนะ นึกไม่ออกเลยนอกจาก ซี ยี่สิบเจ็ด บางคนบอก อ้าว งั้นอย่างนี้ขยับไปเอา ซี ยี่สิบแปด ไหมนะครับ ห่างกันเป็นแสนนะสองแสนนะครับ เห็นภาพไหมฮะ แล้วอะไรอีกสำหรับคนที่มองระยะยาวอ่ะ อาจจะไม่อยากได้ตัวที่มันเป็นมีแบตเตอรี่ไฮบริดแยกอีกตัวหนึ่งโอเคครับ อัตราเร่งการขับขี่ผมว่า handling อ่ะ ตัว ซี ยี่สิบแปด มันขับดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าตัวเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งานไหมขับดีแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แต่ว่าตัวนั้นได้ torque ครับ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่ง ผมว่าดีกว่าตัวนี้แน่นอน แต่ด้วยราคาที่แตกต่างกัน ตัวนั้นอาจจะได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่มากขึ้น เอ ซี ซี จนถึงจุดหยุดนิ่ง มีเบรกมือไฟฟ้า มี auto brake hold ควบคุมตัวรถอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้เรื่องนั้นนะ แต่ตัวนี้ก็จะได้ Blind Spot Rear Traffic Alert ได้ในเรื่องของไฟหน้า auto เนาะ แล้วก็กล้องรอบคันนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา หน้าตาเนี่ยแล้วแต่คนชอบ ตัวนี้ก็จะได้ความดูแบบเรียบนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ เพราะว่าด้านหน้าก็จะมีความแบบลู่ลมเนาะ ภาพรวมผมว่าตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการดูแลรักษาระยะยาวนะครับ ตัวเลขเนี่ยหนึ่งแสนกิโลเมตรหรือว่าประมาณ ห้า ปีขึ้นอยู่กับว่าอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ตัวเลขกลมๆเนาะนะครับ จริงๆมันมีเศษประมาณ สามร้อย กว่าบาทเนาะ ค่าบำรุงรักษาแสนโลเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว ซี ยี่สิบแปด แต่สิ่งที่ต่างกันแน่ๆคือระยะยาวหลังจากหมดประกัน ถ้าคนแบบซื้อ MPV ผมให้ข้อมูลอย่างนี้ ปกติบ้านเราเนี่ยนะครับตลาด MPV เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ กลุ่มลูกค้าเนี่ยที่จะซื้อ MPV อ่ะ ผมว่าเราจะมีรถ MPV ใช้ในบ้านเราอ่ะไม่กี่คัน ถ้าเป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลาง ก็คือพอเรามีครอบครัวใช่ไหมครับ ลูกเราโตประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ขวบเนี่ยเขาจะเริ่มนั่งรถยนต์นั่งสี่ที่นั่งไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าพอไปบวกกับของบางคนครับมีลูกสองคน หรือ สาม คนเนี่ยจะรู้สึกว่ารถยนต์ส่วนตัวเนี่ยนั่งสี่ที่นั่งห้าที่นั่งเนี่ยอึดอัดละขนของปุ๊บเต็มไม่รู้จะเอาของไปไว้ไหนละก็จะต้องการรถที่มันขยับขยาย ทีนี้พอเราจะต้องการรถที่มันขยับขยายและ เราอาจจะไม่ได้ใช้รถคันนี้เป็นรถเดินทางประจำแต่ใช้เป็นรถที่ขนคนขนของก็คือมีช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ให้ได้ใช้ หรือพุธศุกร์พาญาติผู้ใหญ่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับปู่ย่าตายายที่ไปโรงพยาบาลทุกๆเดือน คือใช้รถอะใช้ไม่เยอะแต่ได้ใช้แน่ๆ ผมว่า C ยี่สิบเจ็ด จะตอบโจทย์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์คุณอาจจะมีรถที่บ้านอยู่แล้ว อาจจะเป็นรถรุ่นใหม่ทันสมัยจะเป็น บี อี วี หรือว่าจะเป็นไฮบริดหรือว่าจะเป็นกระบะปิกอัพอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณใช้ส่วนตัวไป แต่รถที่คุณจะเอาไว้ขนคนขนของเนี่ยคุณยังไม่มี คุณไม่ต้องการที่จะระยะยาวหมดประกันไปแล้วจะต้องมากังวลว่า maintenance ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าคุณอาจจะมองว่าคุณซื้อ เจ็ด ที่นั่ง หก ที่นั่งแล้วเนี่ยคุณไม่อยากจะเปลี่ยนรถบ่อยๆนะครับ C ยี่สิบเจ็ด จะตอบโจทย์ หลังจากหมดระยะประกันไปแล้ว คุณลองคิดถึงว่ารถยนต์ ไอ ซี อี อะครับการ maintenance ถ้าคุณ maintenance ถึงถึงเนี่ย สิบถึงยี่สิบ ปีมันถึงนะครับอายุการใช้งานของตัวรถง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าวันนี้คุณมีรถอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว หรือว่าคุณเปลี่ยนรถใหม่ คุณมาใช้ C ยี่สิบเจ็ด ลูกคุณอายุ สิบถึงสิบสอง ขวบ คุณขับรถไปส่งลูก หรือไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปเที่ยวทะเลเพชรบุรี อย่างเงี้ยครับพอผ่านไป สิบ ปีเนาะคุณดูแลรถดีนะครับรถคุณยังอยู่ ลูกคุณอายุเท่าไหร่ ยี่สิบ ต้นๆ จบมหาลัยเข้าทำงาน คุณแก่แล้ว คุณเริ่มรู้สึกว่าขับรถไม่ไหวลูกคุณขับแทนลูกเขาก็จะได้ใช้รถคันนี้ครับไปส่งคุณไปเที่ยวตามที่ต่างๆ หรือพาไปรักษาพยาบาลได้ง่าย โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องซื้อรถใหม่ ถ้าคุณดูแลตัวรถมาดี แล้วโดยปกติแล้วครับรถที่เรามีความรู้สึกร่วมกับความเป็นครอบครัวครับเด็กๆเขาจะรู้สึกว่าวันที่เขาเป็นเด็ก เขาเคยใช้รถ คันนี้กับคุณพ่อเขากับคุณแม่เขาเขาจะมีความผูกพันวันที่มันเก่าอ่ะเขาจะอยากเก็บมันไว้ แล้วด้วยฟังก์ชันการใช้งานมันครอบคลุมใช่ไหมครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หรูหรา อาจจะมี material ที่เน้นความทนทาน ซ่อมบำรุงง่าย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งมันชำรุดอะครับอะไหล่ในการเบิกแต่ละ part อ่ะมันมีราคาที่คุ้มค่ากว่า ต้นทุนในการบำรุงรักษานั้นดีกว่า ถ้าคุณมองระยะยาวแบบนี้ครับไม่เป็นภาระมากมายนัก C ยี่สิบเจ็ด ก็จะตอบโจทย์ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นหมายความว่าในราคาไม่เกินล้านห้าเนี่ยถ้าคุณจ่ายแล้วคุณเอารถที่มันสามารถมีฟังก์ชันนั่งได้หลายที่นั่งปรับเปลี่ยนตัวเบาะได้ แล้วก็ไม่ต้อง concern ในเรื่องของระบบไฟฟ้ามากมายนัก มีเพียงแค่ประตูสไลด์ ขนของได้เยอะ ผมว่าตัวนี้ หรือแม้แต่ในอนาคตเลยถ้าคุณจะขาย ผมว่านะครับ ขายก็ยังมีคนซื้อ เพราะว่าคนที่กำลังจะหาประตูสไลด์มือสองแล้ว maintenance ง่ายๆ ถ้าไฮบริดบางคนกังวล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว C ยี่สิบเจ็ด คนอาจจะไม่กังวล เพราะคนต้องการโจทย์การใช้งานมากกว่าที่จะมองว่าจะเป็นไฮบริดหรือไม่เป็นไฮบริด ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเขาเอื้อมถึงในราคาที่มันย่อมเยาวกว่านี้ในในกลุ่มที่เป็นตลาดมือสองเนี่ย คุณสามารถปล่อยรถเนี่ยเป็นรถเรียกว่ารถบ้าน รถใช้มือเดียว ผู้หญิงขับคนเดียว แต่เฉี่ยวชนเยอะๆไม่นับนะ <laughs> นะครับก็คือว่า มันดูแลรักษาง่ายๆอะครับ เช็คประวัติดีนะครับเข้าศูนย์ตรงเวลาผมว่าขายง่ายเห็นภาพไหมว่าถ้าเรามองความคุ้มค่าระยะยาวตัวนี้ได้ตรงนี้แต่ถ้าคุณมองความคุ้มค่าในเรื่องของเทคโนโลยีจัดจัดจ๋าจ๋านะครับทั้งเรื่องของดีไซน์ทั้งเรื่องของวัสดุ interior ภายในที่แบบโอ้โหทุกอย่างมันต้องบุนุ่มนั่ง soft touch เบาะหลังนั่งสบายเหมือนเบาะนวมนั่งโซฟาเขาไม่ใช่กลุ่มนั้นแน่นอนถูกต้องไหมฉะนั้นวันนี้มาบอกนะครับมาบอกให้เข้าใจสำหรับคนที่กำลังจะหารถยนต์ MPV นั่งได้หลายคนเก็บของได้เยอะนะครับอีกกลุ่มหนึ่ง ที่วันนี้ถ้าผมไม่มาพูดอาจจะมองไม่ถึงกันคือ กลุ่มที่เป็นผู้ชายวัยกลางคนมีเงินและแต่ยังคงต้องการดูแลร่างกายเช่นแบบเสาร์อาทิตย์ตกปลาแล้วก็ปั่นจักรยานถ้าคุณต้องการรถที่มันแบบเก็บของได้คุณก็สามารถจะซื้อตัว C ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแล้วปรับเบาะขนของได้เสาร์อาทิตย์ออกไปใช้ชีวิตแล้วคุณไม่ได้ใช้มันทุกวันแต่ว่าใช้มันเป็นประจำแล้วกันเห็นภาพไหมอ่าคือวันนี้พอหลังจากแบบได้ขับมาแล้วได้คุยกับเตอร์นะครับน้องๆคนอื่นที่มาร่วมทริปในวันนี้ก็รู้สึกว่าเออว่ะเราได้เห็นมุมมองที่มันหลากหลายแล้วก็เลยเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังทำไมเราต้องเอาเซเลน่าไปนะไปหลายคนเนี้ยเหรอ
เราไปหลายคนทริปนี้จริงๆอ่ะคืออยากหาที่เที่ยวอยากมาเที่ยวกับพี่ๆด้วย แล้วก็จังหวะพอดีนิสสันเขามีตัวเซรีน่าพอดีไงผมก็ยังไม่ได้รีวิวพี่ก็ยังไม่ได้รีวิวนี่พอดีเลย
ยังขี้เกียจไงพี่อ่ะ
เฮ้ยวันนี้อ่ะวันนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าวันนี้อย่าพูดว่ารีวิวเลยวันนี้ถือว่ามาเที่ยวแต่ใช้เซรีน่าแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆในช่องพี่ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงพอได้มาใช้อ่ะสมกับการรอคอยหรือเปล่าก็ถือว่ามันเป็น
พี่จะยืมพี่ก็ขี้เกียจ
product ใหม่สุดและที่นิสสันเนี่ยเขา เอาเข้ามา
เฮ้ยใหม่สุดต้องสี่ยี่แปดแล้ว
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็น line line up ใหม่แล้ว
สี่ยี่สิบเจ็ด นี่ เปิดก่อนนิดนึง
อ่าใช่เป็น line up ใหม่แล้วเพราะไม่งั้นก็ไม่มีอะไรขายแล้วอ่ะนิสสันอ่ะ
เออก็ขับก็ดีนะจุดที่มันเด่นสุดก็คือคุณภาพการขับขี่ของรถไซส์ที่เป็น MPV ไปเนี่ยมาขับมันก็แบบดูพ่อบ้านดิไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่อืดนะหมายถึงว่าเรื่อยๆหมายความว่าเพียงพอที่แบบจะใช้ตามกฎหมายกำหนดอะ
อืม ใช่ไม่อื่นไม่อื่น อ่า
เดินทางร้อยหรือว่าใช้งานในเมือง
อืม ครับ
ออกนอกเมืองได้ พี่ขับแล้วก็เออเนี่ยเจอไอ้พวกแบบคอนกรีตอะ
อืม
อาการสถานน้อยมากน้อยมากเก็บอาการข้างหลังดีเตอร์นั่งหลังเป็นไง
เฮ้ยสบายนะตอนแรกมันมันดีกว่าที่คิดนะตอนแรกผมคิดว่ารถมาทรงครอบครัวแบบนี้แล้วเราวัยรุ่นนะเนาะถ้าขับเร็วขับอะไรอะไรเงี้ย
ใช่เปล่าใช่เปล่าเอาวัยรุ่นป่ะ
วัยรุ่นเราวัยรุ่นอยู่แล้ว กลัวมันจะย้วยโยนไงแต่พอมานั่งจริงก็ก็ไม่นะพี่เบิร์ดขับก็โอเคนั่งได้สบายไม่ได้ดีดเด้งมากแล้วก็ยังอยู่ใน การนั่งที่สบายอยู่ไม่หัวสั่นหัวคลอน
พี่ว่าระยะทางที่เตอร์ชวนมากำลังดีกรุงเทพไปเขาใหญ่เนาะหรือจะเป็นพวกแบบอ่าลงใต้จะไปแบบเพชรบุรีประจวบเงี้ยคือไซส์เนี้ยกับระยะทางประมาณเนี้ยไม่เหนื่อยถามว่าโอเคจะวิ่งเชียงใหม่ใต้ไหมได้หมดแหละรถอีคาร์ก็ไปได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าถึงว่า ถ้าเราซื้อ
อืม
รถไซส์เนี้ย
อืม
วิ่งประมาณเนี้ย ผมว่ากำลังดี
อ่ากำลังเที่ยวสนุก
เออ
ลงไปแล้วสดชื่นไม่ใช่ลงไปแบบโอ้โหเหนื่อยแม่งเที่ยวต่อไม่ไหวอยากนอนอะไรเงี้ย
อืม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  แล้วเราเซตมาก็คืออย่างวันเนี้ยเราไปเขาใหญ่ใช่ป่ะ โอเคเราผ่านเส้นทางในเมืองไง
อืม
แล้วก็ออกนอกเมืองก็จะเป็นคอนกรีตนะเลือกมาดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไปออกเส้นอื่นเป็นลาดยางอ่ะมันเรียบถ้ามันไม่ได้มีรอยบั๊มรอยคลื่นนะ คืออันนั้นก็จะได้ความแบบโอเครถก็จะรู้สึกว่ามันเนียนหน่อยใช่ไหมช่วงล่างนุ่มนวลอะไรเงี้ยพอมาอย่างเงี้ยเราได้รู้เลยว่ามันนุ่มจริงป่ะเก็บอาการดีจริงป่ะอันนี้ก็ถือว่าดีพวงมาลัยอ่ะพี่ว่ามัน
อ่า อ่าอ่า
โอเคเซตมาแนวครอบครัวแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามันอยากให้มันนิ่งกว่านี้อีกนิดนึงแต่ว่าถ้าขับเงี้ยแปดสิบโอเคแหละนะครับใช้สมาธิหน่อย
อืม
แต่เบาไปหน่อยวะ
อืมก็น่าแหละรถครอบครัว
เออเออเออแต่ช่วงล่างข้างหน้าเก็บอาการดีนุ่ม เนียนแล้วก็ไม่ถึงกับแบบโคลงเคลงจนรับไม่ได้อะไรเงี้ยการบัมก็ดีเฮ้ยมันมี ยู เอส บี ตรงนี้เว้ย
อ้าวเฮ้ยผมไม่ได้เปิดขึ้นมาว่ะ
อ้าว นี่ เป็น Type A
อ่ะแล้วมันเปิดขึ้นมามันไม่บังหน้าจอพี่เบิร์ดเหรอวะถ้าเปิดอะเปิดชาร์จอยู่อะ
ก็ปิดไง
อ๋อก็ทับสายไปเลย
แต่ แต่มันก็เห็นตัวเลขนะปิดได้มันใส่ของได้
เขามีแบบอะไรที่มันกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะ
นี่ไง
เออ
มันสไตล์นี้แหละ
ใช่ไหมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์อะเนาะแล้วมันต้องอเนกประสงค์จริงๆอะ
แต่พี่ว่าเว้ยคือคุณซื้อรถล้านหนึ่งอะล้านกว่าแล้วกันฟิล์มดีๆเว้ย
โห อันนี้กระจกแม่งรอบทิศทางเลย
พี่ว่า กระจกมันใหญ่ ใช่ใช่ใช่บางคนบอกใช้ฟิล์มดีๆแพงๆไปทำไมกันแค่ ยู วี ก็พอแล้วนี่เดี๋ยวนี้มันมีฟิล์มตัวท็อปๆเว้ยที่แบบว่า กันแม้แต่กระทั่งรังสีที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกทำให้เราคล้ำอ่ะ
อ่าผิว
อ่าหรือว่าแบบเป็นมะเร็งเงี้ยคือมันก็จะแพงขึ้น
อ่าฮะ
เพราะว่าอะไรวะรถพวกเนี้ย เด็กนั่ง
คนแก่ด้วยผู้สูงอายุด้วยพ่อแม่
เออ ใช่
คนที่เรารักอ่ะอ่ะอยู่จะอยู่ในรถคันนี้มันเป็นรถครอบครัว
แล้ว ช่วยนี่ไงระบบปรับอากาศวันนี้เราหน้าฝนน่ะเราก็อาจจะไม่เจอแดดจัดวันหน้าร้อนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
แต่ของผมกับพี่แอร์มันแยกกันนี่ใช่ไหมของของพี่ก็มีตู้ข้างหน้าของผมมีตู้ข้างหลังเพราะผมปรับอุณหภูมิได้นี่ผมปรับไว้ยี่สิบแล้วผมเย็นเจี๊ยบเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เรื่องช่วงลงช่วงล่างพี่ไม่ติดอะไรว่ะก็ของที่ให้อ่ะโอเคไม่เท่ากับตัว C ยี่สิบแปด หรอกแต่ว่าราคาก็ห่างกันหลักๆอ่ะคือ
อืม
สองแสน เนาะ
อืมสองแสน
แต่ว่าตัวเนี้ยที่ได้มาคือได้ blind spot ได้กล้องรอบคันนะได้ rear cross traffic alert
อืม
ใช่ไหมแล้วก็แจ้งเตือนการชนมั้งแต่ว่าพวกแบบ เอ ซี ซี จุดหยุดนิ่งอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกับตัว C ยี่สิบแปด ตัวนั้นเขาได้แต่มันก็มี
แต่
cruise control ปกติให้นะ
แต่ซีแปดจองวันนี้รอประมาณสี่ห้าเดือนเลยนะพี่ คันนี้มีรถเลย
อ่า มีรถเลย แล้วก็เน้นขับแหละครับ
เออ
เน้นขับเลยหมายถึงว่าถ้าคุณมีคนขับรถให้
อืม
แล้วก็ใช้งานไม่เยอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานบ่อยๆเนี่ยอาจจะอยากไปตัว C ยี่สิบแปด เพราะว่าอาจจะได้เรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของช่วยเหลือการขับขี่เนาะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยพอมันราคามัน ห่างกัน สองแสนเนี่ยส่วนต่างมันเพียงพอนะ แล้วถ้าเกิดว่าไปเจอส่วนลดหลังบ้านอะคือมันก็ยิ่งทำให้ตัวรถอะ gap มันห่างขึ้นไปอีก แต่อย่างตัว ซี ยี่สิบแปด อะพี่เข้าใจว่าเขาลดราคายากแล้ว แล้วต้องรอรถด้วยเพราะว่าคือ margin มันน้อยมากไอตัวนั้นอะเพราะมันนำเข้าญี่ปุ่นเออคือกดกดยากมากแล้วครับ แต่ตัวเนี้ยจากราคา หนึ่งสี่หกเก้า เนี่ยพี่ว่ามัน drop ได้อีก
ก็เผลอๆหนึ่งสี่หกเก้าเผลอๆมันก็จบประมาณนั้นน่ะหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งสี่แหละน่าจะลดได้อีกประมาณนั้นน่ะสี่หมื่นนะแต่ผมชอบที่เบิร์ดพูดในคลิปผมนะอย่าไปมองว่ามันคือรุ่นเก่ารุ่นใหม่มองว่ามันเป็นเหมือนรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปแบบนั้นก็ได้
แล้ว เป็นไปได้เป็นไปได้ เออ มองไงก็ได้ เคยมีไหมแบบนี้พี่ว่าด้านหน้าแล้วแต่คนชอบ แต่ข้างในเนาะที่ต่างกันจัดๆเลยก็คือว่าดีไซน์แดชบอร์ดหลักๆนะ ที่เหลือเหมือนกันไม่ต่างกันมากแต่หลักๆคือแดชบอร์ดเนาะจะรู้สึกว่าเอออันนี้มันจะดูแบบโค้งๆอันนู้นมันจะเหลี่ยมๆใช่ไหม
ใช่ อ่าครับ
จริงๆมันก็เคยมีเคสอย่างนี้เว้ย รถอย่างเช่นแบบรถกระบะบางค่ายอ่ะ
อืม
ข้างบนน่ะได้
อืม
แดชบอร์ดใหม่
อืม
ไอตัวล่างๆแดชบอร์ดเดิม
อืม
ก็มี แล้วจริงๆอ่ะถึงมันจะเป็น all new อ่ะตัว ซี ยี่สิบแปด อ่ะจริงๆมันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะใช่ป่ะเปลี่ยนหัวแล้วก็ไปปรับไอ้กระจกด้านหลังอ่ะที่อาจจะเปิดได้องศาหรือว่าความกว้างของบานอ่ะ
ใช่ อืม
เพิ่มขึ้นมาหน่อย นะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ ยู เอส บี อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไปหาตัวแปลงได้ถ้าเราเลือกตัวนี้ไงส่วนต่าง
อืม อืม
สองแสนน่ะคือมันก็ make sense เว้ย
โอ้โหมันทำอะไรได้เยอะนะ
บางคนบอกเอ้ยแล้วอย่างนี้ทำไมต้องซื้อในราคาประมาณแบบเนี้ยล้านสี่ล้านห้า
อืม
ก็คุณได้ประตูสไลด์ไงใช่ป่ะประตูสไลด์เนี่ยมัน
ใช่ มันเป็นรุ่นเดียวเนี่ยนะในราคาไม่เกินล้านห้าที่เป็นที่เป็นสไลด์สองสองข้างแล้วเป็น
ใช่
hands-free ด้วยจริงๆไม่ต้องเอามือเปิดก็ได้เดินมาเหยียบแล้วก็เปิด
คือบ้านเรามันขาดแคลนรถ MPV ที่เป็นประตูสไลด์ ไม่อย่างนั้นนะทุกวันนี้ทำไมบางคนอ่ะยังหารถที่เป็นแบบไซส์เล็กกว่านี้แต่เป็นประตูสไลด์อ่ะ
อืมอืมอืมนึกออก
ทำไมมันขายดีที่เป็นมือสองอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะแต่อันนี้คือโอเคไซส์ใหญ่ขึ้น
อือฮึ อืม
คุณก็เก็บของได้มากขึ้นแล้วก็
ใช่
ขึ้นลงสะดวก
ครับคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสังคมไทยก็ผู้สูงอายุเยอะด้วยพี่เบิร์ตพอมามีรถแบบเนี้ยการก้าวขึ้นลงการนั่งการอะไรรวมไปถึงที่พี่เบิร์ตบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนเบาะมาเป็นเบาะนั่งเพื่อสุขภาพได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันมันก็พอเจอประตูสไลด์แบบนี้มันก็ง่ายเลยไงแล้วบางคนก็ต้องยอมรับบางบางบางทีก็แบบมีวิวชงวิวแชร์อะไรอย่างนี้ด้วย
เนี่ยตอนเนี้ย
มันนั่งแบบนี้มันก็สบาย
ถ้าพี่แบบอยากให้มันเนียนขึ้นนะ สมมุติว่าบางคนแบบเดินทางไกลบ่อยด้วยนะ แล้วแล้วต้องการใช้รถตัวเนี้ยหน้ายางกว้างขึ้นเว้ย เพิ่มออฟเซ็ตล้อแม็กคือล้อมันแม่เราวัยรุ่นไงเออใช่ไหมมันโอเคพ่อบ้านแต่แบบ
อ่าอ่า มันรีบไปหน่อยมันตีไปหน่อย
ขอหน่อย
อ่าอ่า
ขอออฟเซ็ตกว้างขึ้นมาหน่อยนึงแล้วพอดีกับไอตัว
อ่า
skirt อะใช่ไหมเพราะว่าที่ญี่ปุ่นอะมันจะมีตัวที่มี
ให้มันเต็มซุ้ม
skirt อะมันเรียกตัว Highway Star ถ้าเราได้แม็กกว้างมาหน่อยนึง จัดทรงมานิดนึงพวงมาลัยแม่งนิ่งขึ้น แล้วเราก็ได้เรื่องแบบทรงรถอะแซงผ่านไปไหนล่ะ
อืม
ชนนู่นแล้ว นี่เร่งครับ กระแทกคันเร่งไป โอ้ มันอาจจะหน่วงหน่อยช่วงแรก
อ่า
แต่พอมันลอยได้เนาะ
อ่าใช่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 มันต้องเตอร์ก็พูดไปในคลิปที่บอกว่ามันขึ้นแบบสุขุมอะพี่ขึ้นแบบรถแบบรถแบบผู้ใหญ่ขับอะรถครอบครัวจะไม่แบบหลังติดเบาะจะไม่ดึงกระโชกโฮกฮากอะคือนั่งกันห้าหกท่านมันจะไม่เวียนหัวไงมันไม่มันไม่เจอแรงจีไง
ก็ต่อเนื่อง อืมอืม คือมันเครื่อง
แต่พอมันลอยตัวแล้วมันก็พุ่งอยู่นะ
มันเครื่องสองพันเนาะ
ใช่เครื่องสองพันพี่มีมอเตอร์ตัวน้อยนึงอะ
เครื่องสองพันน่ะ แล้ว ถ้าเทียบนะถ้าเทียบแบบเบนซินล้วนนะ
อืม
ผมไม่พูดอะไอ้เรื่องแบบว่าไฮบริดแบบ แบบพวกเนี้ยไมไฮบริดเนี้ย
อืม อืม
คือก็ถือว่ามันเป็นเครื่องยนต์แหละแล้วกินอยู่เนี้ยใช้งานจริง
อืม
สิบสามจุดเจ็ด ผมว่าโอเค เคลมประมาณ
อืม
สิบสี่ กว่ากับเครื่อง สองพัน อ่ะถ้าสมัยก่อนเครื่อง สองพัน อ่ะ body ขนาดเนี้ยไม่ต้องมี
โอ้ โห
สิบ โลลิตร
ใช่เผลอๆไม่ถึงสิบสิบนี่กระโดดปรบมือแล้วพี่
ใช่ ใช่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 ก็
โอเค
บำรุงรักษาง่ายแหละอันนี้ก็คงคุยกันไปหมดแล้วเบาะนั่งแถวที่สามนะครับผมว่าพอมันเป็น
ใช่
MPV แท้ๆนะยังไงมันก็นั่งเก็บอาการดีกว่าอันนี้คือยังไม่พูดถึงเรื่องของพื้นที่วางขาพื้นที่ headroom เอาแค่อาการจากช่วงล่างครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนก็อาจจะแบบมองแต่จำนวนที่นั่งและความนั่งสบายใช่ไหมครับแต่ความนั่งสบายเนี่ยนอกเหนือจากพื้นที่แล้วอะครับก็คือในเรื่องของการเก็บอาการจากผิวถนนครับเราทราบกันดีใช่ไหมครับว่ารถที่มีสามแถว นะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งหรือหกที่นั่งก็ตามเนี่ยตัวรถเนี่ยถ้ามันยาวไม่พอเนี่ยเมื่อเทียบกับฐานล้อเนาะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไปนั่งอยู่บริเวณแบบด้านบนของล้อหลังหรือเยื้องมาหน่อยแต่อย่างเซเรน่าครับหรือว่ารถยนต์ในกลุ่ม MPV เนี่ยเนี่ยคือข้อดีของเขาเลยคือแถวสามก็นั่งได้ไม่ได้มีการรู้สึกว่ากระทันขึ้นมาโอเคว่า ถ้าเทียบกับแถวแรก แถวที่สองอาการจะชัดกว่าแน่นอน แต่เมื่อเทียบกับแถวสามของรถยนต์ประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี หรือว่ากลุ่ม พี พี วี หรือว่าเป็น เอส ยู วี พื้นฐานกระบะอะไรก็ตามแต่หรือว่า เอส ยู วี ที่ช่วงมันสั้นกว่านี้หรือ MPV ที่คันเล็กกว่านี้อาการเนี่ยมันจะมีมากกว่า ในรถที่เป็นตัวถังประมาณเซรีน่านะครับ ฉะนั้นเมื่อตัวรถเนี่ยมันมีความยาวเพียงพอความกว้างเหมาะสมเนี่ยเราก็นั่งได้สบายไม่อึดอัดและพอมันซับแรงสะเทือนเก็บผิวถนนได้ดีเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าเออเราเรานั่งแล้วเราสบายนะครับเดินทางไกลได้นั่งยาวๆได้นะครับสองร้อยกิโลเมตรถ้าไม่ปวดฉี่ต้องออกมายืดเส้นยืดสายมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่ผมว่าเรานั่งได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่าโอเคเบาะมันอาจจะไม่ได้นุ่มหนาหนังแบบเบาะนวมนะครับหรือว่าที่เขาชอบพูดกันว่าเหมือนโซฟาชั้นเลิศอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเทียบการใช้งานผมว่ามันเป็นรถที่ภาพรวมอ่ะมันมีความอเนกประสงค์แล้วกันยังไงก็นั่งสบายอ่ะครับนั่งสบายกว่ารถที่มันเล็กกว่านี้แล้วกันหรือว่ารถที่มันมีช่วงล่างที่สมบุกสมบันมากกว่านี้นะครับ comfort กว่าครับ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะมีความแฟลตนะครับความแบนข้อดีของความแบนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้ารูปสรีระเราทั้งหมดแต่โดดเด่นคือเวลาวางของเวลาบรรทุกสัมภาระเวลาพับเบาะ เพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ยมันอเนกประสงค์นะครับสิบสามรูปแบบในการพับเบาะในฟังก์ชันต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือการทำให้เบาะเนี่ยมันเรียบและมันสามารถที่จะนอนได้หรือโดยสารในรูปแบบต่างๆได้หรือขนของในรูปแบบต่างๆได้นะครับ Headroom เนี่ยไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับเพราะว่ามันสองฝ่ามือมันเหลือแน่ๆเนาะ เบาะสามารถที่จะปรับพนักเอนได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ แล้วก็ เรื่องของสลักนะครับมันสามารถที่จะ เนี่ย เนี่ยสุดๆเนี่ย สุดๆไปเลยก็เห็นไหมครับว่า เอนได้เยอะนะฮะเราต้องการนั่งสบายหน่อยแล้วก็ นี่ครับ จะมีติดอยู่นิดหน่อยสำหรับคนที่เป็นคนเท้ายาวหรือใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าสไตล์สปอร์ตรองเท้าวิ่งมันจะมีตรงซุ้มล้อที่มันยื่นออกมาแล้วมันจะ โดนกับส้นเท้าเรานะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยใส่ รองเท้าที่มัน มีขนาดใหญ่นะครับหรือว่าเท้ายาวนั่นเองเนาะ ครับ เขาไม่ติดแน่นอนเพราะมันปรับได้นะครับที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับมีปุ่มสวิตช์เปิดประตูด้านข้างเป็นประตูสไลด์เนี่ยนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type A ให้ทุกตำแหน่งเลยของเบาะที่นั่งซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่าง ซี ยี่สิบแปด เนี่ยเขาจะปรับไปเป็น Type C ละนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็น Type A แล้วก็สามารถที่จะแปลงหัวได้เนาะ เนี่ยครับอาการที่มัน มีจังหวะ นะ กระแทกขึ้นมาจาก ลูกระนาดนะครับหรือว่ารอยต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอลูกระนาดนะครับ มันจะเด้งกว่าแถวสองแล้วก็แถวที่หนึ่งแน่นอน นะฮะเพราะว่าเรานั่งเนี่ยตำแหน่งเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสักล้อหลังพอดีนะครับอาการก็จะเยอะหน่อยแต่ว่ามีความนุ่มนวลฉะนั้นหมายความว่าถ้าเรานั่งกันเต็มนะ แล้วคนขับ เขาชะลอให้เราหยอดให้เรา อาการมันดีกว่าเบาะนั่งแถวที่สองของกระบะปิกอัพสี่ประตู แน่นอน อาการนะอาการมันดีกว่าแน่นอนคืออาการที่มัน กระแทกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าช่วงล่างเดิมๆของกระบะไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำช่วงล่างมานะครับมันจะมีอาการที่ ดีดขึ้นมาทางด้านหลังเนี่ยมากกว่าแน่นอนตัวนี้ยังซอฟต์กว่านะครับทั้งๆที่ เบาะเนี่ยวางอยู่บน ล้อคู่หลังระบบปรับอากาศนะครับก็มีให้นะฮะฝั่งนี้แต่ว่าเสียงการทำงานของระบบปรับอากาศเนี่ยจะรู้สึกว่ามีเสียงดังเข้ามานะครับแล้วก็เสียงจากซุ้มล้อเนี่ย มันก็ดังเข้ามาสะท้อนเข้ามา มันจะไม่ได้เงียบมากครับเซเลน่านะครับ เป็นรถที่ ความเงียบอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพโดยรวมของตัวรถนะครับงานประกอบนู่นนี่นั่นมันก็เกี่ยวกันหมดเลยนะการ damp นะครับวัสดุซับเสียงต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าแม้ว่าราคาบ้านเราเนี่ยมันจะแบบล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดอยู่ประมาณนี้เป็นรถยนต์นำเข้านะครับทั้งตัวที่นำเข้าจากอินโดนำเข้าจากญี่ปุ่นก็ตามแต่ในประเทศที่เขาประกอบเนี่ยราคาเขาไม่ได้สูงขนาดนี้ก็จะประมาณสักล้านต้นๆหรือต่ำกว่าล้านนิดหน่อยนะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศเนาะอัตราภาษีเงื่อนไขต่างๆมันต่างกันพอมาอยู่บ้านเราเนี่ยพอบวกนู่นนี่นั่นเข้าไปแล้วค่าขนส่งอะไรต่างๆก็อยู่ประมาณนี้คนอาจจะรู้สึกว่าคุณภาพมันควรจะดีกว่านี้ไหมอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเราเอาต้นทางอ่ะมันก็เหมาะสมกันแหละกับในราคาของมันนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ประกอบตัวนี้เนาะสิ่งที่ถ้ามีแล้วมันจะทำให้รถเนี่ยนั่งสบายขึ้นผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของที่เท้าแขนตรงกลางนะแม้ว่าโอเคมันนั่งได้สามคนแหละมันมีพนักพิงศีรษะอันที่สามนะครับหนึ่ง สอง สามแต่ว่าเรานั่งกันจริงๆอ่ะผมว่าเราก็คงจะนั่งกันแค่หกคนนะเพราะว่าถ้าหกเนี่ย มันยังต้องมีสัมภาระอีกอะ ใช่ไหม บางทีมันต้องวางตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเรานั่งกันเต็มหกเนี่ยเราก็พับเบาะไม่ได้ไง พื้นที่การวางของมันก็ต้องมาวางตามเบาะตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ผมอาจจะไม่ชอบเบาะที่มันเรียบไปหน่อย เพราะบางทีเนี่ยแม้ว่ามันจะนุ่มเนาะ คือเขาพยายามทำเบาะให้มันนุ่มนะครับ เพื่อให้มันรับกับสรีระของเราได้ แต่ว่า พอเบาะมันเรียบ แม้ว่ามันจะนุ่ม แต่ว่ามันก็ยังถลายอยู่ไง ยิ่งถ้าเราไปใส่เสื้อผ้าที่มันแบบลื่นๆนะ อันเนี้ยมันจะทำให้เรานั่งมันนานจะเมื่อยได้นะ จากทั้งหมดนะครับที่เล่าสู่กันฟังมานะครับ เราก็จะได้เห็นว่า โอเค วันนี้กลุ่มคนที่ต้องการรถที่มันเป็น ไอ ซี อี อาจจะไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่สำหรับบางคนที่เป็นกลุ่มที่เล็กลงมา และยังพอที่จะหารถยนต์ MPV ไอ ซี อี ได้ ผมมองว่าวันนี้ครับ C ยี่สิบเจ็ด นะครับ แม้ว่าจะเป็นตัว S Hybrid เนี่ย ก็จะตอบโจทย์ เพราะบางคนเนี่ยก็จะมีความกังวลแบบไม่เอาไม่จำเป็นดีกว่า เพราะว่าเราใช้รถแค่นี้และอีกอย่างหนึ่งครับ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ตัวเลขที่แบบแย่เลย ในเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร กำลังเครื่องยนต์แบบนี้ อัตราการบรรทุกน้ำมันแบบนี้ อัตราเร่งแบบนี้ ผมว่ามันรับได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในตลาดกลุ่ม MPV นะฮะ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ